ฮัลโหลสวัสดีค่ะน้องๆทุกคน
มันหยุดแล้วเดี๋ยวเราจะกดมือ
วันนี้เรามีของเล่นมาให้น้องๆดูกันนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรา มาดูกันดีกว่าของเล่นเรามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่คือพี่ buffalo buffalo นะคะ ควาย มอมอนะคะ ควายมันร้องอ๋อนี่นะคะ ในพื้นสีฟ้า อ้าววิ่งไปหาพี่ นี่ พี่มีหาพี่ dog แล้วนะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเดินเล่น ตัวต่อไปเป็นพี่ช้างนะคะ Elephant นี่ไปนู่นแล้วนะคะ กลับมาก่อน
กระต่ายมาแล้ว
นี่นะคะ ตัวต่อไปเป็นพี่ช้าง
เหมือน
Elephant นะคะ
เดินกระต่าย
นี่นะคะ ว้าว พี่ช้างบอกเราไม่เดินได้ไหม เราขี้เกียจเดิน นี่ตัวนี้ช้าง Elephant นะคะ นี่พามาเดินเล่นใน สวนฟ้า อ้าวอ้าว
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด
นี่ ตัวนี้คือ
subscribe
dog นะคะ หมาสีแดง red dog ว้าว ว้าว นี่ นอนรอแล้วนะคะ ตัวต่อไปเป็นที่ อ๋อ dog สีเหลืองนะคะ yellow นี่ ว้าวนอนใกล้ๆกันเลย เรามาดูตัวสุดท้ายเป็นแม่ไดโนเสาร์ออกไข่นะคะ กินพืชนี่คอยาวสี orange นะคะ สีส้มนี่ช่อง ตึดึง อ๋อ คอยาวยืดได้หดได้ด้วยนี่ ยืดได้นะคะ นี่โอเคค่ะน้องๆ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ